อันนี้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่อยู่หัวหินนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคุกกี้ homemade นะคะ เอามาให้กินนะคะ จุ๋มไปไหนก็เอามาให้จุ๋มกินได้ทุกที่นะคะ
ไม่ถือไม่ถือ
ก็กรอบอร่อยอ่ะ พี่โยลอง ยายลอง
โอ้ยคุกกี้ลูกเกดด้วย
ใช่ ให้แล้วพูดให้แล้วพูด อร่อยนะ คือแบบว่าเนื้อแบบแน่นมากอ่ะ
หอมหอม
ปกติจุ๋มกินเขาจะยุ่ยๆอันนี้คือแบบ อร่อย อ่ะฟุกไม่โรยมั้งอ่ะ
อร่อย ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะที่เอามาให้กิน
เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมาก
ใช่ เราไปไหนลูกค้าก็ต้อนรับเราทุกที่เลยนะ วันพักผ่อนของพวกเราค่ะ
ฝนตก
ใช่
ตกที่หัวหินของไม่ตกที่กรุงเทพ
เดี๋ยวนะ วันทำงาน แม่งก็ไม่เสือกตก
เอ้า
พอวันที่กูพักผ่อนเนี่ย เดี๋ยวกูว่า4:30จะเล่นน้ำเนี่ย
เป็นไง
นี่ไง
จะเปิดไฟดูลูก
ไม่ติดได้ไงเป็นครอบครัวต้องติดดิมาเยี่ยมญาติ
มาทุกคนวันนี้ homemade นะคะส้มตำค่ะ สนับสนุนด้วยผู้ใหญ่ใจดีจากหัวหินนะคะ บ้านแม่จิ๋มคนเก่าคนเดิมค่ะ ดูพี่ปุ้ย
แซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ทำเป็นหลุดมือเลยโอ้ยหลุดมือ
กินได้แต่อยากใส่หลาย
นี่วิธีสั่ง
ชูรสทัพพีนึงนะ ขอพริกเม็ดเดียวอันนึงนะครับพริกติดโคกก็ได้ครับ เอาเอง
ไอ้จ๊ะ
ผมไม่เอาเผ็ด ไม่เอาเผ็ดโคกก็ได้
มันจะแซ่บให้บ่มีปูเนาะ น้องจ้า กินแบบกินนัวมาก
เอาหุงข้าว ไม่ใช่เย็ดโด
เขาบอกเขาไม่เอาลายเสือ
เอาไปเทไปที่
สดดูดียังดิ้นอยู่เลย
มันดิ้นจับมันยืดขา มันยังดิ้นอยู่เลย
สดจัด
อะไรก็มันมากไหม
เรื่องสองที่คนมา
ตอนแรกก็ไม่มีฝนนะแม่พอลงน้ำฝนลง
ใช่
ดู
ดูแล้วน่าจะแซ่บ
อร่อย
อร่อยหรือไม่อะไรไม่รู้แต่โดมันกินแล้วกลืนน้ำลายเลยว่ะ
นี่เผ็ดแน่เลย
อ่ะ แม่พริกนี่ถูกอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ด
นี่ดูพริกดิ
แต่จะอร่อย
เดี๋ยวจะตำอันนี้แบบ
น้ำลายแตกเลยเนี่ย
ไหนจะบอกว่าไหนกินส้มตำไง
นี่จะกินพริกกันเนี่ย
ตำพริกก็ชัด
อร่อย
เดี๋ยวตำให้แบบรสเด็กๆก่อไฟดิ